gpx dz3 มันคือรถ Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ไทย Go Inter เตรียมที่จะเปิดตัวใหม่ภายในสัปดาห์หน้านี้ หลังจากที่ MotoRival เราได้นำเสนอข่าวก่อนหน้านี้ไปหลายครั้งหลายคราด้วยกันครับ เกี่ยวกับเจ้า Drone 300 ใหม่ ว่าเตรียมจะเปิดตัวในประเทศไทยภายในเดือนนี้ ทั้งการที่มันจะมากับเครื่องยนต์ในช่วงพิกัด สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี เป็นเครื่องยนต์จากเครือของ Vespa และน่าจะเป็นบล็อกเดียวกับที่วางลงในตัว คิว เอ จี ที สองเจ็ดศูนย์ ล่าสุดครับทางเพจ GPX ได้ประกาศชื่อรุ่นออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่ามันจะไม่ใช้ชื่อ Drone 300 เพราะท้ายที่สุดเคาะชื่อออกมาว่า dz3 หรือที่คนไทยอาจจะอ่านว่า dz3 ต้องบอกก่อนนะครับว่า dz3 ตัวนี้ไม่ได้อ่านออกเสียงแบบเกียร์ ดี ซี ที เพราะตัว Z จริงๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษว่า Z แบบ Zebra ซึ่งทางเพจ GPX ก็ระบุคำภาษาไทยมาเลยครับว่าให้อ่านแบบนี้สำหรับกำหนดการเปิดตัวก็บอกออกมาชัดเจนแล้วครับว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมสัปดาห์หน้า ในช่วงเวลาบ่ายสองสี่สิบห้านี้ เพื่อนๆก็รอรับชมรายละเอียดสเปคอย่างเป็นทางการของเจ้า gpx dz3 คันนี้ได้เลย เพราะ MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตข่าวสารกันแบบสดๆร้อนๆ ให้ได้รับชมกันเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากทราบรายละเอียดของเจ้าสเปค dz3 ใหม่ ยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆกันก่อนหน้าที่เราได้พูดถึงสมัยที่ยังคาดการณ์ว่าจะเป็นเจ้า gpx Drone 300 กันอยู่ได้เลยสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ